ไม่ได้การและมุ้งลวดเลอะขนาดนี้ต้องทำความสะอาดสักหน่อยแล้ว ผมไปเจอสิ่งนี้มาครับ นี่คือแปรงล้างมุ้งลวดครับ ที่หัวตรงนี้เขาออกแบบมาสำหรับขัดตรงมุ้งลวดโดยเฉพาะนะครับ มันจะทะลุเข้าตามรูต่างๆของมุ้งลวดได้นะครับรวมไปถึงด้านหลังเป็นที่เช็ดกระจกด้วยครับ เรียกว่า 2 in 1 เลยทีเดียว มีก้านต่อความยาวแบบนี้ สามารถใช้ในการทำความสะอาดได้นะครับ เอ้ยดีอะเวลาใช้นะครับ เราหันหน้าเข้าตรงมุ้งลวดเราแล้วก็ถูมาอย่างนี้ได้เลย ถูถูอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงน้ำยาลงอะไรเพิ่มเติม มันก็จะยิ่งสะอาดได้ง่ายขึ้น นี่ดูสิเห็นไหมนี่มันเข้าแบบตามซอกเล็กของมุ้งลวดได้ สุดยอด แค่นี้มุ้งลวดก็สะอาดไร้ฝุ่นแล้วครับไอ้ส่วนที่เป็นคราบๆพวกนั้นอาจจะต้องใช้เป็นน้ำยาเป็นน้ำนะคือมันเลอะฝนสาดเข้ามานะครับ แต่ถ้าพวกเรื่องฝุ่นพวกอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้เอาอยู่นี่ดูใกล้ๆดิโหขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลยครับ